ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับอุปกรณ์ชื่อว่าตัว Fortianalyzer นะครับ เรามาดูฟีเจอร์กันนะครับ ฟีเจอร์มัน ขั้นแรกล็อกอินก่อนนะครับ โอเค เมื่อกี้เป็นหน้าตาล็อกอินนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามา สิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือ System Information นะครับ System Information เนี่ยจะมี Serial Number Uptime นะครับ แล้วก็ System Time แล้วก็อื่นๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยถัดมาก็จะเป็น Unit Operation ก็จะบอก status ของพอร์ตของเราว่าพอร์ตไหน up มั่ง ที่นี้เราเสียบไว้ที่พอร์ต1นะครับ แล้วก็ License Information License Information เนี่ย ก็คือ ข้างบนนี้ก็คือจะเป็น License ของ FortiGuard FortiGuard นี่จะเป็น กลุ่มที่ทำการหาพวก Signature อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าในตัวอุปกรณ์ของ Fortianalyzer เนี่ย เราจะไม่มีการอัปเดต Signature นะครับ เสร็จแล้ว ในที่นี้มันจะมี type ของอุปกรณ์ที่เรารับอยู่ ซึ่งมันก็จะมี FortiGate FortiManager Syslog FortiClient FortiMail FortiWeb นะครับ แต่ว่าในที่นี้เรา register ไว้หนึ่งตัวก็คือ FortiGate ทางด้านขวาก็จะมีบอกว่า FortiGate เนี่ย ชื่อว่าอะไรที่เราส่งข้อมูลเข้ามานะครับ ถัดมา CPU CPU นะครับ ก็คือ System Resource เนี่ย CPU Memory เนี่ยมีเท่าไหร่บ้าง ซึ่งเกณฑ์ขึ้นมาบนนี้ก็คือ 100%นะครับ แล้วก็ทางขวามือก็จะเป็น Statistic จะมีเรื่องของ Session มีการ Connection เข้ามา Remote เข้ามาอะไร Connection ก็จะขึ้น ส่วน Log and Report ตัว Log เองก็จะบอกว่า Log เนี่ย มี log อยู่กี่ device ที่ส่งเข้ามา แล้วก็มี log volume เท่าไหร่ใน 1 วันนะครับ แล้วก็ report ที่เคย gen เอาไว้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น Disk Monitor นะครับ ก็จะเห็นว่า ดิสของเราเนี่ยใช้งานไปเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับ ปัจจุบันก็ใช้ไปที่ 10.6 จิกนะครับ เรามาดูที่ตัว FortiGate ตัวแรกเลยที่เราได้ register เอาไว้ ก็จะมี host name ของ FortiGate ก็คือเซฟไว้ที่ FortiGate ยังไง มันก็จะบอกชื่อมานะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้ก็จะเป็นโมเดลนะครับ CA IP ก็บอกมาว่า IP คนไหนเป็นคนส่งมา ส่วน status ของ log นะ log เนี่ยก็จะบอกว่าเนี่ย log ก็คือรับได้ เสร็จแล้ว DLP เนี่ยก็สีเขียวก็คือรับได้นะครับ เราเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ย log เนี่ยเราจะมีการกำหนด disk space ได้นะครับ สีแดง นะครับเป็นต้นแล้วเราก็โอเคนะครับ แต่ในที่นี้เรา จะเหมือนเดิมปกติ ถัดมา log ที่เราเก็บได้เนี่ย ปัจจุบันเราได้รับ log มาแล้ว 9.2 จิก ก็คือ 1.8% ของที่เรา 1.89% ของที่เรา allow ไว้ แล้วก็ DLP archive ก็คือ 2 เมกพอดีเพิ่งเปิดนะครับ แล้วที่เหลือก็คือตรงนี้ก็จะเป็น ที่ยังไม่ได้ใช้เหลือเท่าไหร่เป็นต้นนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีการบอกว่า log เนี่ยมันเพิ่ง receive มา receive วันไหนล่าสุดนะเพราะถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า เวลาที่มัน receive ล่าสุดเนี่ยมันเลยมาแล้วหลาย ๆ วันเนี้ยแสดงว่ามีปัญหาและมีการไม่ส่ง log อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ก็จะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ หรือให้สำรวจได้ว่าเอ้ยมีอะไรผิดปกติกับ log เราหรือเปล่านะครับ เรามาดูที่ตัว log กัน log เนี่ย เนื่องจากอุปกรณ์ตัวนี้เป็นตัวเก็บ log ที่เป็น centralized ก็คือสามารถเก็บได้จากหลาย ๆ ตัวจาก FortiGate หลาย ๆ ตัวจากอุปกรณ์ตัวอื่นด้วย จึงสามารถเลือกได้ว่าจะดู log ของอุปกรณ์ตัวไหน หรือจะดูทั้งหมดนะครับณที่นี้เรามีตัวเดียวก็เลยเลือกเป็นทั้งหมดเลือกอย่างนี้ก็ได้ นะครับ ก็คือดูตัวที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเรื่องของเวลาให้ ว่าจะเป็น last month หรือว่า 7 วัน 1 วันก็ว่าไปนะครับ ได้หมด หรือจะเป็น any time นะครับ ซึ่ง เนี่ยนะครับ อันนี้เราก็จะเลือกได้ว่าในหน้าหนึ่งเนี่ยเราจะดูได้กี่อันนะครับ อันนี้จะเป็นดู real time log นะครับ นะครับหรือเราจะกลับไปดู history log ถัดมาเป็น UTM log นะครับ UTM log ก็จะเป็น log ในกลุ่มพวก DLP นะครับ DLP พวกที่เป็นเกี่ยวกับตัว content นะครับ UTM log feature นะครับ ส่วนถัดมาเป็น Traffic log Traffic log ก็จะเป็น log ที่เราส่งข้อมูลระหว่างกันเนี่ยนะครับ ว่ามีการ allow นะครับ มีอันนี้ deny หรือว่า allow อย่างเงี้ยครับ ก็จะมีบอก log แต่ละ log มีการบอกว่าส่งข้อมูลไปเท่าไหร่ รับกลับมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวสแกนช่องโหว่นะครับ ซึ่งเราได้ enable บน ตัว analyzer นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดู log ทั้งหมด เสร็จแล้วเราก็จะมาที่ Content Archive นะครับ Content Archive นี่ก็คือการเก็บ log นี่ครับ นี่จะมีการเก็บ log ว่ามีการโจมตีเกิดขึ้นมี ID บอก นะครับ ให้เราไปโหลด ให้เรากดสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ไปดูได้ว่า ไอ้ log อันเนี้ยมันเป็น log อะไร เดี๋ยวมันเปลี่ยนไปหน้าอื่นนะครับ เสร็จแล้ว quarantine log quarantine โทษที quarantine ไม่ใช่ quarantine log quarantine เป็นการ quarantine ไฟล์ นะครับ ก็คือถ้าเกิดมีการ ที่ตัวอุปกรณ์ FortiGate เนี่ย detect ได้ว่าเจอไวรัส แล้วก็จะทำปกติก็จะทำการ drop ทิ้ง นะครับ แต่ถ้าเราทำมีฟีเจอร์ของ quarantine ไว้เนี่ย FortiGate ก็จะส่งไฟล์ที่กำลังจะลบเนี่ยมาไว้ที่ตัวอุปกรณ์ Analyzer เวลาที่ แอดมินเนี่ย สแกนไปแล้วเนี่ย แล้วทาง เราบอกว่ามันเป็นไวรัส แต่ทาง Manager บอกว่าเราอยากได้ไฟล์ไฟล์นั้น เพราะว่าไฟล์นั้นนะมันเป็น ไฟล์ที่เขาใช้งานเราก็สามารถกลับมา ดึงไฟล์นั้นเนี่ย มาดาวน์โหลดไฟล์นั้นเนี่ยไปให้เขาได้ใหม่ นะครับ ก็นี่คือฟีเจอร์ของการ quarantine ไฟล์นะครับ ถัดมาเป็นเว็บ นะครับ การสแกนเว็บนะครับ ก็คือนี่ก็สามารถบอกได้เลยว่า ใครทำอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น ในเคสนี้นะครับ ผมลอง อันนี้ก็คือมีคนเข้าเว็บ มีการ get นะครับ มีการ get เว็บนะครับ มันเป็น .txt นะครับ พอเราดาวน์โหลดมาปุ๊บ เราก็ open นะเนี่ย แสดงว่ามีการส่งไฟล์นี้ไปให้ที่ปลายทางนะครับ เพราะมันมีการส่ง request ไฟล์นี้นะครับ หรืออีกอันนึง อย่างอันนี้ นะครับ มีการไปโหลดรูปมาเป็น .png แล้วก็ดูว่านี่มันรูปอะไรนะครับ อันนี้รูปนี้นะครับ ก็คือแอดมินสามารถ มอนิเตอร์ได้ว่า User ทำอะไรบ้างนะครับ โดยละเอียด ส่วนอีเมลนี่ไม่ได้มีทำตัวอย่างไว้ให้นะครับ แต่อีเมลเนี่ยสิ่งที่จะเห็นก็คือ เราจะเห็นได้กระทั่งว่ามีการรับส่ง อีเมลกัน นะครับ ทั้งซอสทั้งผู้ส่งและผู้รับ แล้วก็สามารถเห็นเนื้อเมลทั้งหมด แล้วก็ เห็นการอาร์ไคฟ์ไฟล์ทั้งหมด การแนบไฟล์มาเนี่ยเราจะเห็นทั้งหมดเลย FTP ก็เช่นกันก็จะเห็นว่าการไปดาวน์โหลดข้อมูลอะไรต่างๆ ผ่านโปรโตคอล FTP เราก็สามารถเก็บ log ได้มาหมดเช่นกัน ส่วน IM ก็คือพวกการแชทต่างๆนะครับ IM Messenger อะไรเงี้ยครับ เห็น log การคุยกันนะครับ ถัดมาหลังจากนั้นตัว Analyzer เนี่ยก็ยังสามารถทำ report ได้ เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาทำ report นะครับ นี่เป็น report ของการทำ bandwidth กับแอปพลิเคชันนะครับ ครับ สักครู่ไม่ขึ้น อย่างอันล่างนะครับ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมีการใช้ Top Application อะไรบ้าง นี้จะเป็นแอปพลิเคชันที่ไม่รู้จักก็จะเยอะมากเลย แต่ก็จะเห็นมี Bit มี SSL Protocol มี HTTP Video นะครับ iTunes อะไรเป็นต้นนะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นแอปพลิเคชัน Session อย่างเงี้ยครับ ก็มี BitTorrent มีการสร้าง session เยอะมาก นะครับ แล้วก็ BitTag อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยังมี User by Volume อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีว่า Top Country นะครับ เรามีการไป request ข้อมูลของประเทศไหนบ้างนะครับ อย่างในที่นี้ก็นี่ครับ US เยอะที่สุดนะครับ นี่ก็จะเห็น report ซึ่ง report มีมากมายเลย มีหลายแบบเลยนะครับ อันนี้มีไหมโอเคยังไม่ขึ้น อีเมลนี่ครับ มีการ top การส่งอีเมลนะครับ ใครส่งเยอะส่งน้อยก็จะมีบอก เป็นลิงก์นะครับ ก็จะมีประโยชน์กับทางแอดมินที่จะได้เวลาหาปัญหาหรือ อะไรก็ตามนะครับ ก็จะสามารถดูได้นี่นะครับ มีการดาวน์โหลดไวรัสนะครับ อันนี้เป็นไวรัสที่สำหรับ test นะครับ นี่ครับ มันก็จะมี report บอกว่าดาวน์โหลดไวรัสอะไรบ้างนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ นี้จะเป็น VPN นะครับ ไม่รู้ว่ามีไหม โอเค VPN เราไม่ได้ทำไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆของ report นะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้จะเป็น ฟีเจอร์ที่ทาง Analyzer ทำได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดลึกๆ เรามาลงกันทีหลังนะครับ ขอจบ session นี้เพียงเท่านี้นะครับผมครับ สวัสดีครับ